ที่บอกว่าหลอกคือเป็นการหลอกให้รักด้วยนะ
ค่ะ
แสดงความห่วงใยแสดงความหวังดีส่งช่อดอกไม้ส่งอะไรมาให้แล้วได้เงินจากเขาไป18ล้านอ่ะ
โอ้โหคือเงินจำนวนเยอะมากนะคะ
กระแต
แล้วก็เนี่ยโอนออกไปให้เขาด้วยความเชื่อใจ
ใช่
ด้วยความไว้ใจ
ไว้ใจ
คือครอบครัวก็เตือนแล้วนะคุณผู้ชม แต่มันพูดยาก
อืม
เพราะว่าเวลาเขาคุยกันเนี่ยเขาคุยสองคน เวลาเขาส่งดอกไม้ให้กัน
ค่ะ
เวลาเขาโทรหากัน เวลาเขาส่งเสียงข้อความบอกรัก หรือว่าราตรีสวัสดิ์ฝันดีกู๊ดไนท์เนี่ยมันสองคนนะคะ คนข้างนอกเนี่ยก็จะถูกกันเป็นคนนอกทันทีและเชื่อว่านะคะคนร้ายคนนี้มีจิตวิทยาดีมาก
อืม ค่ะ
คือรู้จักวิธีเข้าหา
ใช่
รู้ว่าเหยื่อเนี่ยมีปม
มีจุดอ่อนตรงไหน
มีปมตรงไหนอาจจะเหงาลูกหลานไม่ค่อยดูแลพอป่วยปุ๊บคุณมอมผมส่งดอกไม้มาให้
อืม อืม อืมดอกไม้
นี่นะคะแสดงความห่วงใยแบบนี้ก็เลยนี่แหละค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ romance scam อย่างเดียวคุณผู้ชมเขาชวนลงทุนกันด้วย
ใช่
เงินมันก็เลยบานปลายขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ครอบครัวเองก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยลูกชายเข้ามาดูแล้วอย่างที่บอกว่าแม้จะมีการเตือนก่อนหน้านี้จนความสูญเสียมันมาถึง18ล้านบาทลูกชายยกหูโทรไปหาคนที่มาหลอกแม่ของเขานะคะลองไปฟังบทสนทนานี้กันหน่อยค่ะ
ฮัลโหลครับไม่ทราบว่าคุณตีทำงานอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ทำอยู่นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์เหรอครับทำเกี่ยวอะไรเอ่ย
ครับ เป็นโครงการ ยกระดับทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ครับ
เหรอครับ ของบริษัทอะไรครับ คุณตีสามารถส่ง สำเนาบัตรประชาชนให้ได้ไหมครับ
ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะส่งเอกสารต่างๆให้คุณนะ
อ่า ครับ ส่งมาให้หน่อยได้นะครับ
ครับครับ ครับครับ
ครับขอด่วนเลยนะครับ
ครับครับคุณสบายใจได้เลยครับเดี๋ยวผมจะส่งให้นะ
ขนาดลูกเขาโทรมานะตัวเองหลอกแม่เขานะยังคุยแบบคามมากคือแบบใช่คือแบบนิ่งแล้วแบบโอเคทำงานอยู่ที่นี่อยู่ที่นครสวรรค์สามารถสืบได้โอ๊ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมส่งเอกสารหลักฐานอะไรคุณลูกอยากได้อะไรเดี๋ยวพี่ตีคนนี้จะส่งให้หมดเลยนะคะคือเขาไม่ได้มีความวิตกกังวลใดๆนะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะส่งมาหรือเปล่าแล้วตกลงเนี่ยทำงานอยู่หน่วยงานโอ้โหกรมการทางหลวงสร้างทางด่วนอะไรจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เรื่องที่อุปโลกมา
นิ่งไหม ค่ะ
โอนไปเนี่ย
ทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบ
รับปากเลยว่าครับครับเดี๋ยวจะส่งให้สำเนาบัตรประชาชนเอกสารอะไรที่อยากได้จะส่งให้อันนี้เป็น
โดยไม่มีสัญญาไม่มีอะไรหลักการเลย
อืม
บางช่วงบางตอนนะคะของบทสนทนาที่ลูกชายของผู้เสียหายเนี่ยโทรไปหามิตรเขาเรียกว่าเป็นมิจฉาชีพไปแล้วนะเพราะว่าแหม
แล้วก็มีหลักฐานการโอนมันก็จะมีคล้ายๆตอบมาคล้ายๆแชท
อืม
หลอกเงินแม่ไปถึง 18 ล้านเนี่ยนะคะแล้วไปถามด้วยว่าเอ๊ะคุณมีเอกสารในการลงทุน
ว่าคุณโอนไปแล้วอย่างนี้ ก็
Go Future ที่มาบอกคุณแม่หรือเปล่า
แม่เขาก็ไม่ทราบ คือแม่ ไปเชื่อ
ทางปลายสายก็ครับครับครับเดี๋ยวส่งให้อย่างเดียวเลย
มิจฉาชีพที่
ค่ะ
ลูกชายของผู้เสียหายเล่า
แล้วก็มี transaction หนึ่งที่แม่ไปโอน
ให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะบอกว่าต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณแม่
เคาน์เตอร์แบงค์
มาชวนลงทุนค่ะธุรกิจ Go Future บอกว่าถ้าลงทุน 1 ล้านบาท จะได้ปันผลถึง 2 ล้านเนี่ยโอ้โหเป็นเท่าตัวเลย ตัวลูกบอกว่าอู้แม่มันเชื่อไม่ได้นะแบบนี้เนี่ยอย่าไปเชื่อใจใครเขาแบบนี้
อืม อืม
มิจฉาชีพแน่ๆเลย มันจะไปมีที่ไหน ลงทุนล้านได้ผลกำไรมาถึง 2 ล้าน ได้อะไรขนาดนั้น
อืม
จากนั้นค่ะ สิงหาคม แม่มาขอยืมเงินลูกชาย คือตัวของลูกชายคนนี้นะคะ กับน้องชายด้วย คนละ 1 ล้านบาท แล้วบอกว่าจะเอาเงินไปใช้ในทำธุระ ตัวเขาเองกับน้องให้ค่ะ
ค่ะ
แม่มาบอกว่าจะเอาเงินไปใช้ทำธุระ
อืม
จากนั้นต่อมาก็มีการพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้านอีกหลายต่อหลายครั้ง ฟังดูนะคะ
สักพักช่วงหลังเนี่ยแกก็เปลี่ยนไป แกก็ มา พูดถึงเรื่องการเงินมากขึ้น บอกว่าแกเนี่ยเงินใช้ไม่ค่อยมีในค่าใช้จ่ายในที่บ้านต้องช่วยกันรับผิดชอบนู่นนี่นั่นมากขึ้น แล้วก็ช่วงหลังแกก็เอาทรัพย์สมบัติที่แกมีเนี่ยไปขาย
เนี่ย
เนี่ย
สมบัติด้วยก็เอาไปขาย
คือตอนแรกเนี่ยแม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเรื่องการเงินนะคะมีเงินใช้แบบสบายๆพอเอาไปลงทุนกับพ่อหนุ่มคนนี้ค่ะก็เริ่มมีเรื่องของการแปลสินทรัพย์เป็นเงินเอาบรรดาแบบสมบัตินะคะเอาของแบรนด์เนมเอาของอะไรในบ้านไปขายแล้วก็เริ่มจะมาบ่นลูกๆเรื่องก็เนี่ย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ไม่พอ
ค่าใช้จ่ายในบ้านนะมันต้องช่วยกันแล้วนะค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรนะคะลูกๆก็เลยเอ๊ะรู้สึกว่าแม่ยังไงนะแม่เอาเงินไปไหนหมดนะคะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
จนกระทั่ง6ตุลาคมค่ะคุณผู้ชมลูกเนี่ยจับได้บอกคุณแม่แอบโอนเงินไปให้กับมิจฉาชีพแล้วให้ไปแล้วเนี่ย18ล้านบาทนะคะจังหวะไปเจอเนี่ย
อืม
แม่ทำไมให้เขาแบบนี้โดนหลอกแล้วแม่ยังไม่เชื่อนะคะ
ค่ะ
แม่ยังไม่เชื่อจนลูกเนี่ยต้องไปตามเพื่อนที่เป็นตำรวจมาคุยกับแม่ค่ะแล้วก็เปิดคลิปกลโกงมิจฉาชีพให้แม่ดูโอ้โหตามสเต็ปเลยนี่คะคุณแม่ดูไปก็ค่อยๆ ดึงสติอะค่ะค่อยๆคิดเอาใช่เลยวิธีพูดแบบนี้การชวนลงทุนแบบนี้ลงทุนก้อนแรกได้คืนทันทีแบบนี้หลังๆเริ่มบ่ายเบี่ยงเอ้ยมันใช่หมดเลยนะคะสุดท้ายคุณแม่บอกโอเคงั้นไปแจ้งความเอาผิดกับนายตีนี่ก็แล้วกัน
อืม อืม ค่ะ
คุณแม่เล่าแบบนี้ค่ะ5กรกฎาคมเองนะคุณผู้ชม5กรกฎาคมนี้เองมีผู้ชายคนหนึ่งนะชื่อทวีศักดิ์ชื่อเล่นชื่อคุณตีเนี่ยแหละเขาทักคุณแม่มาใน
ค่ะ
Facebook นะทำเนียนบอกอ้าวทักผิดคนนะคะทักผิดคนปุ๊บเนี่ยก็ชวนคุยอะค่ะทักมาหาทั้งวันทั้งคืนจนแม่เนี่ยรู้สึกว่ามีเพื่อนคุยก็เชื่อใจให้เบอร์โทรให้
อื ม ค่ะ
ID ไลน์ไปนะคะจากนั้นเขาก็ติดต่อกันเรื่อยมาคุณผู้ชม5วันเท่านั้นแหละนะคะทวีศักดิ์ออกไลน์ค่ะ คุณแม่ เราไม่แน่ใจนะเขาเรียกกันว่าอะไรนะแต่ชวนฝ่ายหญิงเนี่ย
ค่ะ อืม
ลงทุนค่ะ Go Future บอกมาเลยมาเลยได้ค่าตอบแทนสูงแน่ๆตอนแรกเนี่ยคุณแม่ก็ยังมาชวนลูกๆนะบอกว่านี่เพื่อนแม่เขาบอกมาแบบนี้
ใช่
นะคะดีนะลูกเอาเงินมาลงทุนกันไหมนะแต่ว่าตนเองกับน้องก็เตือนแม่ไปรอบนึงว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่คุณแม่ก็ไม่ได้ฟังนะคะก็ไปลงทุนบอกว่า 13 กรกฎาคมเนี่ยคุณแม่โอนไป
อืม ค่ะ อืม
100,000 บาทแล้วก็โอนไปให้เรื่อยๆนะคะพอเงินหมดก็เอาทองคำกับเครื่องเพชรไปขายไปยืมจากญาติๆมาบ้างจนยอดเนี่ยทะลุ18 ล้านเข้าไป คือตอนนั้นแม่บอกว่าแม่เนี่ยไม่รู้ตัวเองเลยเขาบอกอะไรพูดอะไรแม่หลงแม่เชื่อนะคะแม่เชื่อใจเขาน่าจะเป็นเพราะว่าเขารู้จุดอ่อนของแม่
อื้อฮือ ค่ะ
ตอนแม่ไปนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาส่งดอกไม้มาให้แม่นะคะก็มานั่งไล่เลียงสลิปดูคุณผู้ชมมีทั้งหมด17 ครั้ง15 บัญชีแต่ละบัญชีเนี่ยชื่อไม่ซ้ำกัน
อ
ตีเนี่ยบัญชีเยอะอะไรขนาดนั้นตีญาติเยอะอะไรขนาดนี้จะมียอดใหญ่2ยอดที่ต้องไปโอนที่ธนาคารนะคะก็คือ
ืม
4,500,000 บาทอันนั้นเนี่ยไม่สามารถโอนผ่านแอปได้
โอ้โฮ
แม่ก็ไปให้เขา
ไปโอนถึงธนาคาร
ใช่ค่ะ
ในสลิปที่เห็นเนี่ยที่สูงสุดน่าจะเป็น1,500,000มั้งคะแต่พอ 4,500,000เลยต้องไปโอนที่ธนาคารถูกไหม
อืม ค่ะ
เรื่องนี้ลูกชายพยายามจะไปสืบตามเองนะคะว่าตกลงแล้วทวีศักดิ์หรือตีที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยใครเขาไปตามจากร้านดอกไม้ค่ะที่ตัวของมิจฉาชีพเนี่ยส่งมาให้กับคุณแม่ตอนที่ป่วยแต่ว่าเจ้าของร้านดอกไม้ก็ตามปกตินะคะคือเขาไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลลูกค้าของเขาได้
อืม ค่ะ
คือลูกก็แบบว่าก็ไปตามตรงนี้ไม่ได้ให้เหตุผลว่าให้ไปเอาหมายจากตำรวจมาก่อนถึงจะให้ข้อมูลสุดท้ายค่ะลูกชายบอกว่าอยากจะเตือนมากๆเลยให้ดูแลผู้สูงอายุที่อยู่บ้านลำพังนะคะอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพง่ายๆแบบนี้
อืม
ตัวของลูกชายเองบอกว่าขนาดผมนะกับน้องชายอยู่บ้านเดียวกันกับแม่แท้ๆเลย
ค่ะ
แม่ยังโดนมิจฉาชีพหาช่องทางมาหลอกเอาเงินได้ขนาดนี้เลยอะค่ะ18 ล้าน
เชื่อว่าตอนนี้คุณแม่ก็เสียใจมากๆอยู่แล้วนะคะก็ไม่ซ้ำเติมกันแต่ว่าคุณผู้ชมถ้ามีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณอาก็เตือนกันไว้นะคะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเนี่ยมันเข้าถึงได้ทุกช่องทางจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย